ดูดูดูเธอทำดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ
แม่
ไม่
เนี่ยไปเก็บไข่ไก่มาสดๆเลยนะแม่ ทำอะไรให้กินบ้างดิไข่สามฟองเนี่ย
เออเดี๋ยวเอาง่ายๆก็แล้วกัน <coughs> ไข่ไข่เจียววุ้นเส้นปลากระป๋อง
อะไรอะ ไข่เจียววุ้นเส้นปลากระป๋อง
เออ
ได้ด้วยเหรอ
ได้ ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ รักกันชอบกันก็เลยวันอยู่ อยู่ดีดีจู่ๆเธอมาจากไป แต่ข่าวของเครื่องใช้ฉันก็อยู่ดี แต่ซีดีบ๊อบมาเลยกลับหายไปเรเก้ เก็บเงินสะสมซื้อทุกชุน แต่แผ่นไม้แผ่นสะดุดเธอก็เอาไป เอาข่าวของเงินทองฉันจะไม่ว่า แต่อย่าเอาเสื้อและกัญชาของฉันไป ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ กลับมาเถิดคนดีฉันยังรออยู่ ใครจะสวยใครจะรู้ช่างเขาอะไร ฉันมีใจดวงเดียวเธอก็รู้
เจียว
ครับ
เสร็จแล้วครับ
แม่นี้เลือกไข่เจียวแหละ
ไข่เจียววุ้นเส้นปลากระป๋อง
อืม อืม เฮ้ยแม่โคตรเด็ดอ่ะ ไข่สดสด
ยกให้ของเราเองไข่เราเองกินเข้าไปเลยไม่ต้องกลัว
อืม อืม
เพราะเรามีไก่ไข่
อืม เออได้หรือเปล่า ได้ครับ
มีติ๊บด้วย นั่นแน่นั่นแน่แบงค์นั่นแน่เทาๆนั่นแน่แม่ชอบ อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบงค์เนี้ยเออ ลูกค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อย ขอบใจนะขอบใจนะ
ไข่เจียวไข่เจียว เอาไปพันเลย อืม